โย เบิ่งสังฟังฟ้ากับฟ้า
มาดำนาในตอนเย็นนะคะนี่นะคะหลังจากที่ว่างเว้นจาก การไลฟ์สดนะคะ มาเบิ่งพี่น้อง สิดำอีกก่อนจักหน่อยสิกลับบ้าน น้ำจังได้ลึกแท้ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่หม่องนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปเฮ็ดไป ถ้าไม่ดำเอาก็ เสียดายพื้นที่นะคะนี่เสียดายพื้นที่ด้วยจ้ะเพราะว่า อันปีหนึ่งนะปีหนึ่งทำนาครั้งหนึ่งนะคะนี่ก็อุตส่าห์ดำเอา มาอัปเดตการทำนาเด้อนี่มาดำนาตอนเย็นเด้อจ้ะมาเบิ่งพี่น้องมา ซ่อมข้าวนะคะ นี่ก็6 มัดนะคะนี่6 มัดก็ได้แค่นี้นะคะ ก็ตรงนี้นี่ซ่อม2 ครั้ง2 รอบแล้วนะคะ ข้าวที่ขึ้นนี่คือข้าวที่ซ่อมงวดแรกนะคะงวดนี้ดิฉันมาซ่อมฝั่งนี้นะคะโอ้ยอยากอีหลีพี่น้องนะคะ หอยเชอรี่นะคะหอยเชอรี่ดู อันต้นจะบกตรงนี้นะคะ ถ้าท่านใดเคยดูคลิปก่อนๆนี่จะเห็นเด้อข่อยจ้างเขามารอบนึงแล้วรอบนี้ข่อยมาอีกรอบนึงโอ้ยมาเฮ็ดบาปข่อยแท้เชอรี่เชอรี่นี่พี่น้อง มาเอาไปกินได้เด้อพี่น้องเด้อ